ฮัลโหลสวัสดีนะคะลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะมาแนะนำพื้นประดู่นะคะ แล้วก็มีมะค่าด้วยนะคะ คือรวมกันนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ อาจะมีประดู่แล้วก็มะค่านะคะ อ่าทั้งหมดจะมีอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่ง ยกนะคะ ลูกค้า ยกกว่าๆนะคะ ชุดนี้นะคะจะอยู่ที่ยกกว่าๆอ่า ทั้งหมดจะมีอยู่ สิบสาม แผ่นนะคะ ลูกค้า นะคะ ชุดนี้นะคะ สิบสาม แผ่นนะคะ ความหนาก็จะอยู่ที่ นะคะ หนึ่งนิ้วนะคะ ลูกค้า ความหนาเขาจะอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ อ่า สวยๆเลยนะคะสำหรับความยาวจะอยู่ที่ เจ็ดเมตรนะคะ แล้วก็หกเมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็หกเมตร ห้าเมตร แล้วก็สี่เมตรนะคะ ลูกค้า สามเมตรก็มี อยู่แผ่นนึงนะคะ ลูกค้า สามเมตรมาอยู่แผ่นหนึ่ง อ่า สวยๆกันเลยนะคะ ดูนะคะ สวยงามเลยนะคะ ลูกค้า มีทั้งประดู่แล้วก็มะค่ารวมกันนะคะ ชุดนี้นะคะ อ่ะ นิชามาจัดโปรแบบถูกๆให้แล้วกันนะคะ ชุดนี้ เหมาไปเลยนะคะ เหมา สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ลูกค้า ตกยกละ สองหมื่นสี่พัน ถูกมากนะลูกค้า ประดู่มะค่ายก สองหมื่นสี่พัน นะคะ นะถูกมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เหมา สองหมื่นเจ็ดพัน ไม่รวมส่งนะลูกค้านะคะ ประดู่มะค่านะคะ โทรหานิชาได้นะคะ ลูกค้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ พิกัดร้านนิชาอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้านะคะ ชุดนี้ยาวๆสวยๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบประดู่มะค่านะคะ จัดได้นะคะ อ่ามีตั้งแต่หน้าแปดนะคะ แล้วก็มีหน้าเก้าหน้าสิบนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็หน้าสิบเอ็ดนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด คือไล่ๆกันเลยนะคะ เราไปปูก็จะสวยๆนะคะ อ่า รู้สึกว่า จะปูได้อยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้นะคะ จะอยู่ได้ที่ สิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ อ่า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้า ขอบคุณค่ะ